โอเคค่ะ
ได้ไหม ได้ครับพี่ โอเค
เข้มเดี๋ยวกูโยกให้เอาไป
มา <laughs> โอเค
โอเคค่ะ
โอเคไหมครับผมครับ
ครบแล้วนะคะเริ่มเลยนะคะโอเคค่ะพี่บัวค่ะวันนี้ในที่สุดโปรเจกต์ทวินมันจะสู่สายตาคนแล้วแต่ไม่ถึง100คนก่อนเรารู้สึกไงบ้างในฐานะที่เราเป็น
รู้สึกดีใจมากๆครับที่เป็นโปรเจกต์ที่เราได้ co-production กับสิงคโปร์นะครับ ก็คือจริงๆอยากทำโปรเจกต์อะไรที่มันเป็นการร่วมมือกันระหว่าง ประเทศหลาย ๆ ประเทศอยู่นะครับโดยเฉพาะในประเทศในเอเชียด้วยกันนะครับแล้ววันนี้ก็ ฝันเป็นจริงนะครับก็ได้รับการติดต่อมาเมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้วนะครับในเรื่องที่จะทำ co-production นะครับร่วมกันจากสิงคโปร์นะครับ แล้วก็คือมันมี ด้วยความอาจจะด้วยความที่เราเป็นทั้ง ผู้ผลิต แล้วก็มีช่องโทรทัศน์ แล้วก็มี streaming platform นั่นก็คือ oneD เนี่ยนะครับมันก็เลยลงตัวกันนะครับแล้วก็ ทำงานกันก็มีความสนุกมากมีความ ท้าทาย แล้วก็มีความปรับ แล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเยอะมากๆนะครับแต่ว่าเราก็พองานออกมามันก็เป็นงานที่ดีมากๆมันสนุกมากๆเลยครับก็ต้องจริงๆต้องขอบคุณทางมกชัย ทางจากสิงคโปร์นะครับที่ เรียกว่ามาหาเราแล้วก็มาคุยกับเรานะครับแล้วก็ได้ทำละครเรื่องนี้ครับ
มันเหมือนเป็นการตอบโจทย์แล้วเนาะเพราะเราก็อยากที่จะให้เขาแบบคอนเทนต์ไทย travel ไปทั่วโลก
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการร่วมมือกันอย่างชนิดที่ว่าถ้าเห็นจาก นักแสดงแล้วก็จะคือเรียกว่าตัวท็อปทั้งไทยและตัวท็อปทั้งสิงคโปร์นะครับอันนี้ร่วมกันเลย มันว้าวมากๆครับ
คุณมิเชลบ้างคุณมิเชลค่ะ
No.
อะไรเนี่ย What is the best thing that you have 131 as partner?
What's the best thing?
Yes.
Oh my God. I think the friendship.
ว้า
Yeah, the friendship. And I mean, I'm working with some of my heroes, like PA. I love his work, from films to Bad Genius and then Mad Unicorn. And then I'm also a big fan of Pichai's work, Master of the House. And then the young stars, I'm so amazed at Mukda's performance because it's one of the most difficult roles. It's very difficult to play two roles. And I got to know all of them through work. And so I'm really very grateful for the friendship. Yeah. And I would love to work on more co-productions with 131. Yeah, I just feel it. It's chemistry. Yeah, so.
ครับนี่น่าจะไม่ใช่เรื่องเดียวครับน่าจะมีอีก น่าจะมีอีกครับ <laughs> โอเค
So sign the next contract soon.
spoil ไปแล้ว ไปถามนักแส กันบ้างดีกว่าพี่มุกดาค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นฝาแฝดครั้งแรก
ค่ะเรื่องนี้มุกก็รับบทเป็นฝาแฝดครั้งแรกค่ะรับบทเป็นหนึ่งเดียวกับเลอาก็เป็นอะไรที่ยากมากๆแล้วก็ท้าทายความสามารถตัวเองมากๆก็ได้ประสบการณ์จากเรื่องนี้เยอะมากๆค่ะในหลายๆด้านแล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะชื่นชอบเพราะว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันมีอะไรที่ใหม่มากๆในเรื่องมันคาดเดาไม่ได้ในอะไรหลายๆอย่างถึงแม้ว่ามันจะเหมือนแฝดแต่ว่าข้างในแล้วจริงๆอะมันมีเนื้อหาอะไรต่างๆที่แบบอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็สนุกไปพร้อมๆกัน
ท้าทายยังไงบ้าง นี่ก็คือกลับมาร่วมงานกับพี่เข้มอีกรอบพี่เข้ม่ค่ะพี่เข้มไปไหนคะพี่เข้มด้าน
ใช
ครับ
หน้าคะพี่เข้มด้านหน้าค่ะ
นะ ครับ
ค่ะ ในเรื่องนี้แฟนๆจะได้เห็นเคมีของเข้มมุกดาทิศทางไหนบ้าง
มีได้ชมครับมีได้ชมด้วยเราก็พอ part ที่อยู่ที่ไทยเราค่อนข้างที่จะอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ผมเชื่อว่าคนดูจะเอาใจช่วยในเรื่องของความรักของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเชื่อว่า ถ้าทุกคนได้เห็นจะแบบเอ้ยเมื่อไหร่ บอกสักทีบอกรักสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องนั้น
ยังไม่บอกเหรอ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวได้ลุ้นครับเดี๋ยวได้ลุ้นเดี๋ยวได้ลุ้น
เหรอ
ต้องบอกว่าน่ารักมากและมีเสน่ห์มากครับ
ใช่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 
อันนี้ยืนยันครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเขาก็แบบเป็นสาย support นางเอกที่ดีนะใน
support ครับ support เมื่อหนึ่งเดียวอยู่ในอันตรายเราก็พร้อมที่จะทะยานเข้าไปช่วยในเวลานั้นเลยอะไร
มาก
อื้อหือพยานนะ
ใช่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 โดยที่ค่อยโทรบอกนายว่านายผมไปนะ
อ่า
ไปก่อนพุ่งก่อนพุ่งก่อน
ยังไม่ต้องอนุญาตก็ไปแล้วใช่ไหม
เรื่อง ความอยู่รอดต้องมาก่อนความปลอดภัยต้องมาก่อนครับ
โอเค
อันนี้คุณเป็นโควิดหรือคุณเป็น
เป็นโควิดไงเป็นนายเขาเนี่ยเป็นนายเขาเป็นนายเขา
เป็นไงบ้างคะการร่วมงานกับช่องวันครั้งนี้
ดีมากสิช่องวัน นี่ดีมากเลยต้องขอบคุณบอยมากขอบคุณไปหลายทีแล้วที่ให้เกียรตินึกถึงที่นึกถึงเพราะว่าไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะได้เล่นซีรีส์กับช่อง้วันใช่ไหมช่องวันนี้เป็นช่องอันดับหนึ่งของประเทศไทยไปแล้วใช่ไหมใช่ไหมแล้วมันได้บทที่น่าสนใจอย่างที่บอกว่าเป็นบทครั้งแรกที่เล่นเป็นตัวเหี้ยขนาดนี้นะแล้วก็
ขอบคุณครับ โอ ย แหม เรา เราก็รออยู่ครับเราก็รออยู่ครับ ครับ
ได้ทำทุกอย่างเพื่อความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรไหมไทยจำชื่อนี้ไว้นะครับไหมไทยเราเล่นเป็นโกวิทไหมไทยนะครับคุมทุกอย่างและนี่เป็นมือขวาของเราเข้มมือขวานะ
ครับ ครับนายครับครับ ครับนายครับนาย
และมีกะหรี่อยู่
ไม่ <laughs>
หลัง
นายผมว่าใช้คำนี้มัน soft กว่านี้ก่อนดีกว่า
เอ้าก็ตามเรื่องไง character เรา
ผู้ให้ บริการผู้ให้บริการ
ผู้ให้บริการทางเซ็ก
ใช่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 
นะสำหรับ
ใช่ใช่
อันนี้มันใน character ใน character นะมันเนี่ยขนาดนี้มันถึงดีใจไงได้ร่วมงานช่องวันช่องอื่นไม่เคยมีใครให้เล่นแบบนี้ไงต้องขอบคุณบอยทีขอบคุณมาก
โอ้ย ฮะ ครับ ฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ
คนอีกคนนึงที่เป็นคู่ปรับ พี่ชายคะ
พี่ชายมา ชายมา
พี่ชายกับพี่แพทแพท
ขา
พี่แพทครับ
ค่ะ Yes sir ค่ะ
เป็นไงบ้างคะการร่วมงานกันครั้งนี้
ร่วมงานกันน่ะเหรอ ยังไม่ได้เข้าฉากด้วยกันเลย
สิงคโปร์
พี่ก่อนเลยพี่ไป
เอาเลย
พี่ไปก็เอาเปายิงเฮ้ยไม่ใช่ no no no
สนุกครับสนุกมากเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากคือใช้ว่าไม่ได้ใหม่แค่คือใหม่ทุกคนน่ะกับประสบการณ์นี้เพราะมันเป็นครั้งแรกกับการ collaborate ระหว่างสองประเทศ แล้วอย่างที่บอกไปคือวัฒนธรรมของเราทั้งสองประเทศจริงๆ แล้วอาจจะใกล้เคียงกัน แต่มันมีความแตกต่างที่มันแบบพอไปถึง แล้วเราได้เข้าฉากได้ร่วมงานกันจริงๆอะเราถึงได้เห็นว่ามันมี gap ของวัฒนธรรมจริง ๆ แต่ความมหัศจรรย์คือมันสามารถที่จะมา blend ด้วยกัน แล้วไปในทิศทางเดียวกันได้ด้วยภาษาของการเล่าเรื่องที่มันสวยงามมาก
นี่เป็นครั้งแรกที่แบบที่ได้ร่วมงานแบบ ระดับอินเตอร์ด้วย
ใช่ครับ งานอินเตอร์ครั้งแรกในชีวิตเลย เลยแบบตื่นเต้นตั้งแต่วันแรกที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็วันที่บินไปถึงที่สิงคโปร์วันแรกก็คือแบบ ตื่นเต้นคือเข้าฉากกับนักแสดงสิงคโปร์ทันทีเลยอ่ะแล้วชายก็แบบต้องยังไงเนี่ยเขาแบบระดับอินเตอร์ระดับ professional กันหมดแล้วอ่ะแต่มันสนุกเพราะว่าเขาแบบเขาน่ารักมากเขามาแบบเต็มที่เขาทำการบ้านมาเป็นอย่างดี แล้วพอถึงเวลาเข้าฉากปั๊บปึ้งคือตัวละครระเบิดใส่กันทันทีเลย
ให้ข้อมูลนิดนึง อินเตอร์ไม่อินเตอร์นะ
มาแล้ว
พูดสามภาษาชายเนี่ยพูดสามภาษา ภาษาอะไรบ้าง
ภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน
นี่ไม่ธรรมดา นี่ด้วย นี่ด้วย
นี่ด้วยครับ
นี่ด้วย นี่ก็สามภาษา
ค่ะอะไรนะคะ ภาษาเดียวค่ะ ภาษาไทย อะไรนะคะฮะเขาเรียกว่าเอาง่ายๆเลยนะคะ เป็นคนเห็นแก่ตัวที่ professional ที่สุดในโลกค่ะ ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าจบแล้วรู้สึกว่าชนะมาก รู้สึกว่าหนูชนะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
character ที่แบบว่าเป็นตัวจี๊ดในเรื่องเลย
คิดว่าพอไหว ใช่ พอไหว
คนเขียนบทบอก
ต้องดูจนจบ จะรู้ว่ามันคิดยังไง
ใช่
ดูจนจบ
สมมุติว่าถ้าเป็นเมนูอาหารก็อาจจะเป็นส้มตำปูปลาร้าพริก 5 เม็ดอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องความสวยเซ็กซี่มันเป็นพื้นฐานของเราอยู่แล้ว คือเรามีมาตั้งแต่ต้นฉะนั้นไม่ต้องทำอะไรเลย
ถูกต้องไหมนี่คือ
เลือกถูกคนแล้วอันนี้ถูกคน
ประมาณภาพรวมประมาณนี้ค่ะ
casting เป็นอย่างดี
เอาสิงคโปร์บ้างสิงคโปร์บ้างสิงคโปร์บ้าง
Guys
Come on.
สวัสดีครับผมชื่อเปียเปิง
เปียปึงปัง
เปียเปิงปัง
เข้าไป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 ใกล้ๆมาอยู่
เป็นไงบ้างที่ร่วมงาน กับนักแสดงไทย
Happy Boy.
I feel it's great because I've worked with Arisara Wong Charlie, I worked with Pipe, and I've also worked with PA also. So I feel very happy because I feel the standards have been met. I feel the younger generation are just as good. And it's always nice to work with the Thai people. I say it from the bottom of my heart that they are very genuine and they're very straightforward. So working with the Thais is always a good thing. As long as they keep the standards, I'm ever happy to work with them again.
Same question. I guess it's interesting because performing arts doesn't have a boundary. As long as we come together in different language, different cultures, coming in to create something beautiful and amazing with such a beautiful script, collaboration. I hope that we have more, whether it's it around the world or with Thailand, everybody. It's great. And I really enjoyed my very first, this is my very first collaboration with Thailand, and I hope that we have more.
Wow.
Come back for more. Thank you.
慧芳姐。
我用华语啊。我是第一次跟泰国一起合作的，我跟很多国家都合作过，但是泰国是第一次。然后我会觉得这样的一种交流呢，对于我们这个影视业哈，是一个很好的一个很健康的一个举动。所以大家都可以互相交流，然后知道彼此的强项跟弱点，然后互相的配合，这对我们讲就增长了一些新的一些合作的方式。所以我希望以后也是更多这样的合作的话，把我们这个影视业提升上来。嗯。
Why we don't miss, we cannot miss this series?
Yeah.
Why?
Why? Okay, he represent.
He represents
He represent. Yes.
PA.
Why you cannot miss this series? I tell you very honestly, you have very good actors in this show, myself included. <laughs> So you have the old, you have PA, we have Hong Hui Fang, all the way to the very young actors, even that girl who came over to Singapore to play the young Neng Diao. We even have Singapore's representative Gladys Ng. I think they all did a very good job. And this question has actually got to be for P War. He directing all of us would know the efforts and the hard work that we put into the show. So what you will see in this show is a very good collaboration between the Thais and the Singaporeans. So you must watch Twin. You must watch Twin Rancang Winanda.
ครับ ครับผม พี่หมอ
สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ทั้งสามคนฝากซีรีส์หน่อยว่าในภายใต้ความสลับร่างแอคชั่นต่างๆที่หนังสิ่งพิเศษอะไร
ต้องบอกว่ามันสนุกมากแล้วมันใหม่มาก แล้วก็เป็นอะไรที่เราได้ เรียกว่าเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างไทยกับสิงคโปร์นะครับ ถึงแม้เราจะเป็น เรียกว่าเอเชียเหมือนกันประเทศติดกัน แต่มันก็มีความทั้งแตกต่างและเหมือนอะไรกันอยู่ แล้วก็มันผมว่ามันดีมากๆที่เราได้ explore แล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วมันในเรื่องที่แบบ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันใหม่เนาะมันไม่ธรรมดานะ
ครับ
แล้วก็ใช่ไหมครับคุณ <laughs> จากผู้เขียนบทนะฮะก็โอ้โห งัด ไม้เด็ดออกมาเต็มที่อยู่เหมือนกันนะครับ ในเรื่องราวของการ twist and turn อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็พี่หวอก็ฝากผลงานมาเยอะแยะมากมายนะครับ <laughs> ที่โอ้โห หลาย ๆ เรื่องก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็บอกได้เลยว่าสนุกมาก ๆ พี่หวอมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ มันอาจจะดูถ้าเราดูผิวเผินมันอาจจะดูเหมือนจะดูยากมีการพูดภาษาอังกฤษอะไรกันเยอะแต่ผมว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นในเรื่องมันคือ เป็นเรื่องของคนที่ค้นหาตัวเองเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวผมว่ามัน basic นะครับมันเป็นสิ่งที่ universal อยู่แล้วทุกคนเข้าใจได้ในเรื่องนี้ครับ
เสริมนิดเดียวค่ะ มันเป็นเรื่องของคนที่ไม่รักชีวิตตัวเอง ไม่ชอบตัวเอง เราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จนเมื่อเราได้ไปอยู่ในอีกชีวิตหนึ่งของเขาที่เรามองว่ามันดีเหลือเกินอะเราถึงได้เรียนรู้ว่าชีวิตตัวเราเองอะมันดีที่สุด อันนี้คือ message ที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ